มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โดนเต็มๆ กรมอุตุเตือนทั้งฝนทั้งหนาว ลมแรงมากค่ะ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น กำลังค่อนข้างแรงได้แผ่ลงมาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณด้านบนของประเทศไทย และทะเลจีนใต้นะคะ จึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นลงแล้วก็อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ ในขณะที่มีลมตะวันออกยังคงพัดนำความชื้น เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ และมีฝนฟ้าคะนอง รวมไปถึงลมกระโชกแรงบางพื้นที่ค่ะ จึงขอให้เกษตรกรบริเวณทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เตรียมการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีลมอ่อน ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันเพิ่มมากขึ้นค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 16-23 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนยอดดอยนะคะ อากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7-16 องศาเซลเซียสนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 21-24 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 34-35 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะคะ และจะมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 23-26 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 23-26 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะคะ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 22-25 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ 31-32 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วนะคะ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ